โอเคครับผมสวัสดีชาวเกมเมอร์สายอนิเมะทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่เกมถังซาน RPG นะครับผมเซิร์ฟเวอร์จีน ก็สังเกตไหม <laughs> มันมีอะไรลอยๆมาด้วยนะเป็นเหมือนกับคนเขาคุยกันนะ ผมไม่รู้มันปิดตรงไหน ก็ไม่เป็นไรปล่อยไว้อย่างนี้แล้วกันนะครับผมมา ก็เกมนี้เป็นเกม RPG เนาะ ภาพถือว่าสวยงามมากๆนะครับผมแล้วก็ รูปร่างหน้าตาเนี่ยคล้ายๆกับในอนิเมะเลยนะครับผมอ่ะถือว่าเป็นเกมที่ทำกราฟิกได้แบบทันสมัยมากๆนะ ไม่เหมือนกับเกมเก่าๆเนาะที่จะเป็นแบบว่าภาพที่มัน ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับผม แต่ว่าอันนี้คือแบบสวยงามมากนะ มันอาจจะมีหมุนๆ ping ๆหน่อยนะ เพราะว่ามันเป็นเซิร์ฟจีนเนาะแล้วก็ถามว่าผมโหลดจากไหน ผมโหลดจาก Bilibili นะครับสำหรับคนที่เคย ดูผมสอนโหลด Bilibili ไปแล้วเนี่ยก็น่าจะเข้าเล่นได้เนาะ ก็ลองย้อนกลับไปดูได้นะครับสำหรับในส่วนของ Bilibili เนาะก็โหลดมาสามารถใช้เบอร์ไทยได้นะ มันก็เข้า login ได้แบบง่าย ๆเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาลองเล่นให้ดูแล้วกันเนาะ ผมยังไม่ได้ไปสุ่มกาชานะ ยังไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงนะ
douluodalu被卷入时空乱流的现在。
<laughs> ดูดิคนคุยกันอ่ะ <laughs> ก็แปลกดีนะ ไม่รู้ว่าเป็นทดสอบหรือว่าอะไรนะ แต่เขาเปิดให้เราได้ดาวน์โหลดแล้ว ดูดิ ตัวละครแบบโอ้โหปีไปตรงผมสั้นเหรอ น่ารักดีนะ เดี๋ยวเรามาสุ่มกาชากัน เดี๋ยวจะให้ดู gameplay ด้วยนะครับ เทพสมุทร อธิษฐานกับเทพสมุทร ได้เป็นในนี่ครับผม ตัวของ อะไรมันชื่ออะไรนะไท่หลงหรือว่าไท่อะไรสักตัวหนึ่งอะ หมุนสักหน่อยนะเพราะว่ามันเป็นเซิร์ฟจีนเนาะมันอาจจะมี ping นะ เลเวลเนี่ยเราอัพได้ตามเลเวล ID ของเรานะ เราไม่สามารถอัพเพิ่ม ขึ้นไปได้ ถ้ามันเลเวล ID เราเนี่ยไม่ถึงนะครับ ping โอเค อัพแค่นี้ก่อน เราไปเล่นด่านให้ดู ถ้าใครไม่อยาก ping ก็ ต่อ VPN นะ ต่อ VPN ในการเล่นนะครับ มันก็จะ สามารถเล่นได้แบบลื่นๆนะ นี่ รูปแบบการเล่น มันจะเหมือนกับแบบเป็น turn-based นะ เห็นปะ ก็จะออกเป็น turn แล้วสามารถกด ใช้ skill ได้นะครับ ลูกไฟเหมือนกับถังซาน 3D เลยนะครับ มันจะมีลูกไฟแล้วก็ ตัวของเราจะมีบอกนะว่า ตัวนี้ใช้ลูกไฟเท่าไหร่ในการใช้ skill นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับในส่วนของรูปแบบการเล่น ถือว่าน่าเล่นมากๆนะสำหรับเกมนี้นะ เป็นอีกหนึ่งเกมเลยที่ผมรอให้เข้าไทย เดี๋ยวผมก็จะเล่นเซิร์ฟนี้ไปเรื่อยๆ จนกว่ามันจะเปิดไต้หวันหรือว่าเปิดเซิร์ฟเวอร์ไทยเนาะ แต่อาจจะมีแบบ ping ๆสักเล็กน้อยนะครับ ไม่น้อยหรอก <laughs> ping ก็หนักเหมือนกัน เกมนี้มี auto ด้วยนะครับ เราสามารถกด skill ได้ว่าให้ใครใช้อะไรก่อนหลัง ตัวละครผมยังไม่รู้นะว่ามันมีตัวไหนบ้างเนาะ มีการเก็บดาวด้วยนะ ตามสไตล์ RPG ทั่วไปนะครับ เราก็ต้อง เน้นทำดาวด้วย
唐三，可算找到你了，没事吧？
มา ไป ไม่รู้ว่าแจกเยอะหรือเปล่านะสำหรับเซิร์ฟจีนเดี๋ยวเราค่อยมาดูกัน อันนี้ auto น่าจะต้อง เลเวล8ก่อนมั้ง มาครับกด แล้วกดใช้ skill ก็ต้องรอ turn ของเรานะถึงมันจะใช้ได้นะครับไม่ใช่ว่าเรากดแล้วมันจะใช้เลยเนาะ
这下可算知道我小五姐的厉害了吧？
ไป สุ่มกาชาได้ยังเนี่ยขอรับของรางวัลหน่อยได้ไหม รู้สึกว่าจะยังรับของอะไรไม่ได้เลยนะครับน่าจะต้องรอก่อน อ่ะ ตัวละครนะครับก็ กดดูไม่ได้เหรออ่ะอันนี้ก็จะเป็นปูกระบี่เนาะ อันนี้เป็นปูกระดูกนะครับ หลงหลงอันนิ่งนะครับมันก็จะมีสายใยเนาะ คนนี้หลงหลงนะครับหลงหลงแล้วก็เป็นปูกระบี่เฮ้ยตัวนี้ใครอ่ะ อ๋อตัวนี้มันเป็นในตัวที่มัน โรงเรียนเกาะโคจสารเนาะ มันก็จะมีบอกอยู่นะ มีเอาซื้อขาด้วย เอาซื้อขาไปพี่ตรงนี้เอ้ยไม่ใช่ <laughs> อันนี้ตัวของ นารีสมุทร <coughs> นึกว่าปีพี่ตรง นารีสมุทรเนาะแล้วก็ ปูกระดูกนะครับ คนนี้อันนี้รู้อยู่แล้วเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันมีอาอินด้วยนะครับ เอ้ยไม่ใช่ ตัวของ ถังเย่หัว <laughs> ลืมหมดแล้ว ไม่ได้เล่นนานอันนี้อาอินนะครับ อันนี้เสี่ยวอู่ ก็เป็นร่างโตแล้วนะครับ ถังห้าวครับผม นี่ เท่นะ อันนี้ถังซานครับผม มาดูตัวละครไหนอีกอันนี้ ตัวไหนนี่จู่ชิงครับ จู่ชิงใช่ไหมมู่ไป ขาดอ้วนไฟอ้วนไฟอยู่ไหน อันนี้ตัวอะไร อันนี้ ตัวนกน้ำแข็งนะครับแล้วก็ หัวอู่นะครับ หมาลม เฝิงเสี่ยวเทียนนะครับแล้วก็ ตัวนี้มังกรสายฟ้า <laughs> มังกรมึนนะครับตัวนี้ ผมอยากได้นะ <laughs> ลูกรักผมอะ ไอตัวนี้เทพเยี่ยนครับผม เทพเยี่ยนนะ แล้วก็จะมีส่วนของตัวนี้ อันนี้หูเลน่าหูน่ารักมากหูเลน่า อันนี้มานาศูนย์ครับผมอย่างเท่ อันนี้ปีปิตงเนาะ นี่ปีปิตงผมสั้นนะครับน่ารักดีแต่หน้าดูคมๆ สวยสวย เจเบนครับผมเจเบนนี่เจเบน แล้วก็ น่าจะหมดแล้วนะก็จะประมาณนี้สำหรับในส่วนของตัวละครนะครับผม อันนี้ยังไม่เปิดนะโอเคน่าจะต้องเล่นไปอีกสักพักหนึ่งเลยนะครับผมถึง ในส่วนของระบบต่างๆมันจะเปิดเข้าที่เข้าทางแต่ว่าตอนนี้ก็ เปิดแค่นี้อยู่เราก็เล่นแค่นี้ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่า แจกใบสุ่มให้เราเนี่ยเยอะหรือเปล่า คืออยากจะสุ่มให้ได้สักตัวหนึ่งไงผมได้อยู่เซิร์ฟเวอร์2นะสำหรับคนที่โหลดจากบิลลี่นะครับผมมาเล่นด้วยกันได้นะ ผมชื่อเนี่ย Anines นะครับตามชื่อช่องผมเลยนะครับผมถ้าใครมาอยู่เซิร์ฟเวอร์2ก็มาเล่นด้วยกันได้นะครับสำหรับในส่วนของเกมถังซานRPG นะ อาจจะมี ping สักเล็กน้อยนะครับตอนนี้ต้องย้ำไว้ก่อนเลย แล้วก็แจกเจียงจูด้วยเหมือนเกมถังซาน 3D เลย เราก็ได้เจียงจูมาเปิดระบบ auto แล้วเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของระบบ auto กันนะครับว่า มันเป็นยังไงเนาะแต่ก่อนอื่นเลยเรามาใส่ตัวละครก่อน up level สักหน่อยโอเค ให้ up อีกเหรอ ตอนแรกเราก็ต้องทำตามที่เขาสอนไปก่อนเนาะแล้วเขาก็จะให้เรามา อ๋อนี่ครับผม มาตั้ง skill auto นะ เราตั้งได้นะครับว่าเราจะให้ใครก่อนหลังนะครับแล้วก็มาเลือกได้เลยหนึ่งตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ตัวนี้โอเค ถือว่าระบบ auto ถือว่าโอเคนะครับถือว่าเรา สามารถเลือก skill ได้เดี๋ยวเราไปลองเล่นดูแล้วกันนะครับ ไป Auto ครับ mana ก็ต้องหาตัวใช้ที่มันแบบว่าฟื้น mana ได้ด้วยเนาะเดี๋ยวต้องดูนะครับว่าตัวไหนที่มันสามารถเพิ่ม mana ให้เราได้ด้วย ต่อไปไปถังซานออกโอเคครับเราก็สามารถตั้งไว้ได้นะ ถือว่าเป็นเกมที่สนุกนะครับผมแต่เนาะก็ยังไม่รู้เลยว่ามันแจกของเยอะหรือว่าน้อยนะครับเดี๋ยวรอ มันแจกของเยอะเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปสุ่มกาชาให้อีกทีแล้วกันนะครับผมเนาะ แล้วก็ระบบต่างๆเดี๋ยวจะอัปเดตให้เรื่อยๆแล้วกันนะครับสำหรับในส่วนของเกมถังซาน RPG เนาะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ